เอาเอานี่
ไว้แคปเป็นปก
ใช่เอาไว้ cap เป็นปกทำหน้า fierce fierce จะ cap เป็นปกหนึ่งสองสาม
안 녕 하 세요 จงซีสวัสดีจ้า
안녕 하 세 요 จังซีสวัสดีจ้า ก็วันนี้ไม่อายแล้ว
ไม่อายแล้ว
ไม่อาย ใช่เพราะว่าวันนี้มีวงแบบสุดปัง comeback หนึ่งวงในเพลง ไม่อาย
ไม่อาย
Not Shy ของ ITZY อ่า ก็ยังไม่มีใครดูเลย
ใช
ใช
ใช่
่
่
แล้วคิดยังไงกับเพลงก่อน
ชอบหมด
ปัง
ปุริเย่
ชอบหมดเลยปังปุริ
ๆปุริเย่
ปุริเย่
ปังปะปังปี้
อะไรออกก็เต้น
แล้วเราอะเป็นอะไรก่อน
ไม่อายไม่พูด ไม่พูดแล้ว
ถ้างั้นไปดู Not Shy ของ ITZY กันไปสามสองหนึ่ง
โกรธพอสอโกรธ
เออ
โอ
โอ้
้
ฉันเองเมนฉันเอง
โอ้
สุดยอดไปเลยอยู่นะ
โอ้
น้องตัดหน้ามาดำเลิศนะ
เว้ย fierce นะหน้า
เรีย
fierce นะ
โอ
เอ้อ
แล้วนางเป็นตัวเอกอ่ะ
รอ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 
ไม่
เอ้ยน้องกูน้องกู
ก็เห็นก็เดินมาแล้วแบบ คนอื่นมาแซง่ไงอ่ามาแล้ว
นี
อื
เยอะ
ม
เมนฉันเอง
ยูนา
เย
คือ
เยจี
เยจี
เออ มาเฟียนว่ะ
เฮ้ย
มาแล้ว center โอ้ยแพ้กุ้งกูแพ้กุ้งดูคลิปแล้วนะ
ไม่
มีมีกลิ่นของคาวบอยมะ
เป็นเทรนด์ หนึ่ง
ทะเลทรายหนึ่ง
รู้สึกว่าเหมือนแบบ
เออ
เออ
ไม่อาย
เม็กซิโก คิวบา
เธอเปิดดีนะ
Not shy not me
โอ้โหแฟชั่นนะแม่
มันจะพูดเลย
ผมทรงนี้งงอะ
เกาะเกาะแขนกันแดด
แบบนางแฟร์
ผมทรงนี้งงอะนะ
เอ๊ะ
ซองเฮเคียวฟูเฮา
โอ้ยกางเกงเลิศมากกางเกงข้างหลัง
เฮ้ยเอ้ ย
อุ้ย
กางเกงไล่สี
อาตุกีเหรอตุกี
สงกรานต์
เออสงกรานต์
เดี๋ยว
อู้
บิวอัพบิวอัพ
แมดแม็กซ์
เออหุ่นตลกอีดอก
เออ
โอ
เออ
้
แพ้กุ้งหนักมากเลยนะขึ้นตาแล้วนะ
อุ้ยมึงกูชอบชุดน้องกูมาก
อุ้ยหน้าสวยมากเลยนะรูจิน
อุ้ย
มากยูจินโคตรเข้า
อ่ะ จริงหน้าสวยมาก
หัวชุดน้องแคร์
เธอท่อนเมื่อกี้ดีว่ะ
หน้าหมาปัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดี
กางเกงเลิศ
แฟชั่น
เออ
เวอร์แฟชั่นลูกปัดต่างๆ เธอมันมันนะ
เออ
เออ
กูละงงกับผม
ทรงผมแกงแกงเบาๆอยู่นะ แกงอยู่นะ แกงอยู่นะ
แกงโฮะ
อุ้ยอุ้ยน่ารัก
แต่น้องน่ารัก
ยูนาปังไม่ไหว
เกียมเกียม
จริง
เกียมนะไป ไปไหม
อุ้ยรอดอ่ะ
เออ ใช่ใช่ตัดติ้งอ่ะ
หน้ามาเขาอะเออ
แล้วเอาแขนอยู่
กางเกง
แขนขา
คนเดียว
โคตรเลิศ
ยาวจริงๆเลยเนาะ
โอ้
จริงเก่งเลิศมาก
จริง
ชอนชอบท่านี้
โอ้
โอ้โหโอ้
โอ
อุ้ยอุ้ยชุดนี้สว้ย
หุย
ชุดนี้สวย
ใช่
แล้วเพลงนี้ยาวอ่ะ
ชุดขาวสวยมาก
แล้วพอตัดมาเป็นทรงผมอันเนี้ย
มุยชุดนี้โคตรสวยเลยอ่ะ
โอ้ยดูริวจิน มาในลุคผมยาว
จริงดูจริงผมยาวแล้วสวยมากเลยอ่ะ
ดูไม่ทัน
เราดูไม่ทันเหมือนกัน
ยังไม่เห็นดูจินเมื่อกี้มัวแต่ดู
เหมือน
เมื่อกี้
เย
กัน
ยูจินชุดขาวผมยาวสวยมาก
จี จริงเหรอ
อ่ะอยู่ๆก็หนาว
โอ้น้อง ไม่อาย
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวเจนเห็นไหมผม
ไม่อาย
โหโคตรเลิศผมยาวเลิศ
ผมยาว
ไหนอะ
มาก
ผมยาวผม
ไม่ยังไม่
ข้างๆ
ขาวอ่ะ
เห็นเราอะ
ข้างๆน้องอยู่นะทางซ้าย
ยายและยาย
นั่นน่ะผมยาวขาวอ่ะ
ไหนวะ ซูมสิ
จริง
ใช่
อ๋อเอออุ๊
อุ้ยเย
เออ
ย
จีจบกลาง
เออนางสวมมงอีกแล้ว
จบแล้ว
จบ
แย่
รู้สึกยังไงกับ MV
นะชาย นะมี
Not Shy ไม่อาย
อืม
เมื่อกี้
อืม
ว่ายังไงแบบว่า
ฉันบอกว่าฉันชอบ
อ่าอ่า
เออ
อืม มันเป็นสไตล์ฉัน
อืม
อืมแต่พวกเธออะชอบทำโชว์ไง
อืมนี่
เออแต่หมายถึงว่า
ก็เลยก็เลยต้องเพลงต้องการเพลงที่มันแบบมีอะไรมากกว่านี้
ไปแบบ บึ้
อืม
อืม
มบั้มบึ้มบั้มเหมือนสามเพลงแรกอะไรเงี้ยมันมี
อ่า ก็จะมีความแบบเร็วกว่านี้
เออ
beat เร็วกว่านี้
เออเร็วกว่านี้
อืมอืม
อืม
อืม
ตอนนี้ก็จะเป็นกุยเหมือนที่กุยพูดว่ามันจะมีความ swag เข้ามาหน่อย
ใช่เรารู้สึกว่ามัน swag มันมีความฮิปฮอปแล้วก็แบบอ่าคือ
เออเออ
speed down ลงมานิดนึง แต่ว่ามันยังมีท่อนแบบเบรกแดนมันยังมีท่อนแบบท่อนให้แบบว้าวอยู่อ่ะสำหรับเรานะ
อืม
เรายังชอบอยู่อืม
อืม
คือคือมีของมาขายเพลงเนี้ยแบบมี
อืม ใช่
อืม
ของมาขายอยู่เรื่อยๆแต่แบบอาจจะไม่ได้แบบเบรกแดนซ์ยาวไปเลยเหมือน
คือ
อืม
เหมือนเพลง
ใช่
อ่าอ่าอ่า
เดบิวต์
ใช่
อ่า
อะไรเงี้ยใช่
อืมอืมยังไงโอ
นั่นแหละฉันก็หมายเดียวกัน
ซึ่ง
ไม่แต่ฉันส่วนตัวฉันคือฉันรู้สึกว่าเพลงนี้มันฟังชิลขึ้นกว่าสามเพลงแรกๆแต่คือส่วนตัวฉันฉันชอบแบบแนวสามเพลงแรกไงที่แบบว่าเออมาถึงเราเต้นเต้น
อืมอืม
เออ
เต้นอะไรอย่างนี้แล้วก็แล้วก็จะต้องมีท่อนที่แบบ
เออ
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 ลงลงลง
ปูปูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เฮ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ยไปไป
อะไรอย่างนั้นนึกออกไหมแต่ว่าอันนี้มันก็เออสบายสบายชิล
เออ อืมต่าง
นี่ว่าถ้านางเอางานติดหูอะเพลงเนี้ยคือได้ได้ความติดหู
ๆใช่ฉันรู้สึกว่าติด
not shy not me อะไรเงี้ย
เอเจ
ๆอ่ะติดหูอ่ะไหนลองไงเริ่มสาม
เออเออ
สองหนึ่ง
not shy not me
อ่ะ
ติด
เอเจ
ติด
ติด
ติดมาแล้วมาแล้ว
เอออะไร อย่างนี้
เออ
เอางี้เราไปดู live performance ด้วยดีกว่า
ได
ไป
ใช่ฉันต้องการ
้
แล้ว
เห็นท่าเต้นทั้งหมดทั้ง
ตาม
จริง
สิ้น
ไปดู showcase กันไป
เพราะเดี๋ยวเราจะแกะท่าเต้นกันเลย
เราไปดู live premiere
อืม
ของเพลง Not Shy จาก ITZY กันจ้ะ
ไปสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ยชุดสวยชุดสวย
อืมแฟชั่นแฟชั่นอ่ะ
เลิศเลิศ
เลย
ผมเหมือนมู่หลาน
โอ้โห
แต่หน้ามาโคตรเข้ากับน้องอ่ะ
วิ่งวิ่ง
วิงวิงเหรอ
ขอโทษนะลิอาแต่หนู
อืม
ผมเหรอ
ไม่อยากได้ผมทรงเนี้ย
ผมอะ ผมแกงมาก
จริง
โชคดีที่น้องสวยอีดอก
แต่นี้ชอบท่อนท่อนแรกนะท่อนลีอาเมื่อกี้
อยากให้เยจีผมยาวขึ้นไลฟ์นะ
นี่ยูจินลูก
เออยูจินยูจินพูดผิด
หนู
มู่หลานมาแล้ว
สวยม
สวยมาก
มู่หลาน
าก
อยากซื้อกางเกง
แต่ว่า ผมเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ เหมือน Hello Venus ตอนเพลงแรกที่เอาแก้วครอบบนหัว
เดี๋ยว
ไม่ไหว
เฮ้ยแต่ว่าลีอามาบ่อยนะเพลงนี้
ใช
มาบ่อ่ย
ท่อนเยอะ
Not shy
ชอบวันเนี้ย
เออ
เฮ้ยแต่ก็ได้นะ
คือบูทเขียวอะเลิศ
เฮ้ยชูมือคนเดียวนะ
เธอมันเลิศนะ
เฮ้ยสีกางเกงสวยมากเลย
สีกางเกงวีแบบเหมาะกับอีวีนมากเลยอ่ะ
ใช่ ซื้อแน่ไปเต้น
ซื้อหนึ่ง
คือมันไม่ได้เน้นเต้นเหนื่อยแล้วไง มันเต้นแบบสวยๆ
สแวักใช
เอ่อ
อูแต่ว่าแรงไม่ตก
นี่ก็ยัง
แต่ก็
เลยนะ
เออนี่ก็ยังเหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยนะเหนื่อยอยู่นะ
คือคือต้องบอกว่า ITZY เป็นวงที่เวลาเต้นอ่ะคุณภาพดีมากแบบเต้นเต็มทุกเพลงเลยอ่ะ
แต่ปกติเหนื่อยกว่านี้ โอ้ย
อุ้ยเฮ้ยสีผมสวยนะ
ใช
ใช่่
นางไฮไลท์
จริง นางเทาม่วง
จริงๆ แฟชั่นมันมีความย้อนยุคแบบโอ้นี่ไง ต้องนอนต้องเช็ดพื้นหนึ่ง
กูเป็นลีอานะ เพราะกูขี้เกียจนอน
เป็นน้องต้องนอน
นะ
น่ารักที่ผาย
ตั้งแต่ท่อนแรกแล้ว
อ่ะน้องน้องอู้
หายใจไม่ทัน
เอ็นดูอ่ะสร้อยชาแนลหนึ่ง
อันนี้ท่าท่านี้เท่มากเลยอ่ะ
ท่อนคิวมากๆเลยอ่ะท่อนเนี้ย
จริง
โอ้
อยู่นาอยู่นาน้องอยู่กลางสองฮุกแล้วนะ
โอ้
จริง
อู้
ฉันชอบท่านี้
สลับกับเยทีอ่ะ
คือน้องพาว power เยอะอ่ะแบบอยู่กลางแล้วเอาอยู่มาก
เอ้ยเต้นได้อยู่เต้นได้อยู่
เดี๋ยวฉันแกะแล้วนะ
เลยอ่ะ เอาแล
มาแล้ว
้
เอา
มา
ว
แล้วกูเหนื่อยแล้วนะ
แล้ว
เพราะนะท่อนเนี้ย
หายใจลูก
มาบ่อยจริง
เมโลดี้สวย
หายใจ
มาบ่อยจริง
เฮ้ยเฮ้ยภาพดี
เฮ้ยท่าเมื่อกี้ดี
ดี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 
อู้มาแล้ว
เนี่ยท่อนเนี้ยเลิศ
Killing Part นะจ๊ะ
Killing Part จริงยูจินทำได้ดีมากๆอ่ะ
นักชาย
เอายัง เออ
เธอไม่แบ่งฮุกให้ใครเลยเหรอ
ร้องคนเดียวไม่แบ่งใคร
จริง
เฮ้ยดีอ่ะ
เหมือนเป็นเพลง relax ของเขา ปกติกูเต้นเกือบตาย
ไม่ไม่ไม่ล่วงแล้วไม่ล่วงแล้ว
โอ้ไม่หลุดไม่หลุด
โอ้โอ้ลูกเหลาลูกเหล
เออนี่จบเมื่อย
ลูกหลาวเอ
าลูกเหลา
เกลียด สงสารถ้าจบนางอะแต่ว่าเป็นแบบเป็นนกนางแอ่น
อ เมื่อย
เออเป็นเมื่อยเป็นเมื่อย
หนึ่ง
เออแล้วก็อย่างเงี้ย
เป็นเมื่อย
เออเป็นเมื่อยเป็นเมื่อยนะสองตัวลิงสองคนลิง
เป็นเมื่อยเป็นเมื่อย เออเป็นเป็นนางแอนวีไปแล้วรู้สึกยังไง
สองคนลิง
อ่าให้โอพูดก่อนดีกว่า
ครับ
เพราะว่าน่าจะแบบมีความคิดที่เปลี่ยนไง
อืม หลังจากดู
ฉันชอบเอ้ยแต่ฉันชอบท่าเต้นเพราะเมื่อกี้ฉันแก่แล้วฉัน
เออ
นี่แก่แล้วเหรอ
แก่แล้วเหรอ
แก่แล้วแก่แล้วนั่งแก่
แก่แล้วเมื่อกี้แก่อยู่ข้างหลัง
โอ้โห
แล้ว
เออเมื่อกี้แก่อยู่ข้างหลัง
โอ้เต้นได้แล้ว
เร็วมาก
เออไม่คือฉันน่ะปลื้มอยู่แล้วคือจากจากดู MV อะเฉยๆแล้วฉันน่ะเป็นเมนน้องยูนา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นแบบน้องอ่ะ
อืม
อยู่ฮุก
มาทุกฮุกตรงกลางฉันก็แบบ
เออ เลิศ
ใจ
สะใจมากฉันก็แบบโอ้ปลื้มปริ่มก็แล้วฉันชอบไอ้ killing part นั่นแหละที่แบบเดินแบบเบาๆเงียบๆแล้วดึงดึงเดินแบบดึง
ซึ่งเมนยูจินอย่างเรา
ดึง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 
เมนูจีก็คือไม่ได้ชอบแล้วเพราะว่าเพราะว่าไม่จบกลาง
สะใจมาก
จร
รอเล่น
ิง เรากำลังจะพูดว่าแบบมี
รอเล่น
อยู่อย่างเงี้ย
มีการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่ายูริวจินไม่ได้จบกลาง
ใช
เออ เป็นน้อ่งเยจี
เออเป็นน้องเยจี
เปลี่ยนบ้างให้มันเป็นความหลากหลาย
อ่า
ให้มันสนุกสนานให้มันเป็นแบบว่าเออ
จะไปจันเมครับหนูไม่ยอมนะคะ
นึกออกไหม
ไม่งั้นก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเดาได้หรือเปล่าก็เลยแบบ
ไปไว้ อ๋อ
เอ
ก็เลยแบบเออหัก
เออ
อ
หลัง
ไม่
เซอร์ไพรส์
หักเซอร์ไพรส์
ก็คือถ้าแบบหนูไม่ยอมนะคะก็เฮ้ยเอาคนเดียวเลยเหรอคนอื่นไม่แบ่งหนูบ้าง
แบ่งคนอื่นหน่อย
แต่ว่าไปอ่ะ
แบ่งหน่อย
ลองหน่อย
อืมยังไงน้องอา
แต่ว่าไปอ่ะนี่ว่าเยจีอ่ะระหว่างเพลงอ่ะแบบ
อืม
เขาดูเงียบไปใช่ไหมดู
น้อยน้อย
เออเออดูน้อย
น้อยไป
นี่ว่าแบบนี่ว่าก็เหมือน
ไป
ลีอามานะลีอากับยูนามานะ
ก็เหมือน ใช่ก็เหมือนก็เหมือนเพลงอื่นๆที่น้องรู้สึกว่าริวจินก็ไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้นแต่ว่าจบกลางนี่รู้สึกว่าเยจีก็ลักษณะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเอออาจจะ
มึงมึงน้องแชร์กูก็เหงาเพลงเนี้ย
ไม่แต่เพลงที่แล้วแต่แต่เพลงที่
เออใช่
น้องแชร์ก็เหงาเหอะ
แล้วเออใช่
อืม
แต่เพลงที่แล้วริวจินก็คือเขาก็มาเปิดไง
อืม อืมอืม
เขาก็มาแบบ
เออจริง
ไหลไหลเขาไวรัลเลยนะ
เออไหลไวรัล
อ่ะถ้าสมมติพูดเรื่องเพลงน้องขอพูดต่อจากหัวคลิป
เออ อืม
ว่าไป
คืออย่างที่บอกว่าแบบเราเพลงอ่ะน้องรู้สึกว่าถูกจริตน้อยสุดในในใน
อืม
ในบรรดา ITZY เพลงโปรโมท
ในสี่เพลงที่ผ่านมาใช่คือถ้าให้เรียงก็คือแบบอันนี้อาจจะน้อยสุดแล้วแบบ
อืม
อ่ะแล้วถ้ามากสุดชอบอะไรฉันอยากรู้
น้อยสุดในชอบ Wannabe
อ่า
นี่ชอบ Wannabe แล้วต่อมาคือดาราลาลาอย่างที่บอกเลยนะอันนี้คือ taste ส่วนตัวคือแบบชอบ
อืม
hook ที่แบบร้องอ่ะเย้มือเกมานะคือ
อ่าชอบผูกร้อง
เอ้ย
ร้องไปเลยเออหรือว่าแบบ Wannabe ร้องไง
I wanna be me me me
ว่าอะไร มีมีมี
ไม่ใช่นูกามอระเฮโนนะ
นั่นนั่นนั่น
ใช่คือแบบพอมันร้องเยอะๆอะมันจะมัน
แกง
มันจะ
จะ
จริง
มันจะมันเออมันจะน่า
แบบหน้าเต้นมันจะเอ้ย
เออเพลงมันจะเพราะกว่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันคือมันคือแบบมันเป็น
เต้นมันแบบ
hook dance ไงไม่มันมันร้องแค่
ฉันฉันฉัน
not shy not me not the แล้วก็เต้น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 แต่
เอเจ
ฉันเหมือนหล่อนเลยฉันเหมือนหล่อน
ว่า ใช่แต่ว่ามันจะได้มันจะได้ความติดหูอะคือเขาได้ไปแต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็ชอบน้อยสุดแต่
อืม อืม อืม
แต่แบบอันนี้คือพูดถึงเพลงอย่างเดียวนะไม่ได้พูดถึงแบบท่าเออถ้าท่าอันนี้ก็รู้สึกว่าแบบอย่างที่พูดไป
อืม อืม
อย่างน่าเต้นอยู่
แล้วว่ามันมีเออมันยังน่าเต้นอยู่แล้วมันก็มีของมาขายแล้วมันก็แบบ
อืม
แกพอมาดูไลฟ์อีกทีหนึ่งแล้วอ่ะมันไม่ได้มี break dance ขนาดนั้นแต่ว่ามันเปลี่ยนจาก
อืม
break dance ไปเป็นท่อน
เป็น killing part
ท่อนที่ killing part ที่ที่ที่บอกใช่
อืม อืม
ที่ให้
เป็นแบบช้า
อืม
ริวจิน
ลง
อ่ะ หนูเอาไปเลย
เออ
เอออะไรต่าง
ประมาณนั้นสำหรับเพลง Not
อืม
ๆอืม
Shy
Not
สำ
สำหรับน้อง
shy not อะไร
สำหรับ แฟชั่น
แฟชั่นแฟชั่นชอบกางเกงใครยูนา
กางเกง
ยูน
ยูนา
ยูนา
เออเป็น
า
เหมาะกับอีวีนมากเลย
เออ
CF แล้ว
อ่ะเออจริงเห็น
ใช่
เป็น
แล้วแบบ
เจอกูคลิปหน้าวินนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วกางเกงตัวนั้น
ยีน ยีน
แต่หนูแต่เรา
พูดแล้วนะ ไปหาซื้อให้ดีนะ
แต่หนูแต่หนูแต่เราอ่ะฉีดสเปรย์เอา
เออยีนรุ่นนมเย็น
ไอติม
เออ
กางเกงนม
เรนโบว์
ใช่
เย็น เออเลิศ
ก็ต่างๆเรารู้สึกว่ามันมีความย้อนยุคมัน
อืม
เออ
มีความแบบสีสัน colorful แบบ
อืม
spark แบบว่าเป็นแบบเป็น metallic อย่างเสื้อโค้ทน้องริวจินอะแบบ
อืม
อืม
โอ้ซึ่งแบบ
อืม
อืม
เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นแฟชั่นที่เคยเห็นตอนแบบ
อืม
ตอนเป็นลีดตอนเป็นลีด
เก่าๆหน่อยตอนเป็น lead
นะ เป็นหลีสีแสดกูใส่อย่างงี้หนึ่ง
ไม
ตล่ก
ไม่แต่คือมันมีความแบบมันมีความเรโทรลงแต่ว่ามันปรับให้
อืม
modern ขึ้นเรารู้สึกว่ามันแบบมันมันเหมาะกับ
อืม
ITZY นะ มัน work
อืม
ด้วยการแบบรอยลูกปัดหรืออะไรต่างๆ
ใช
เออลูกปัดเต็
เนาะ
่
มคอเลยนะ
เออลูกปัดเต็มไปหมด
น่าจะเป็นแบบเป็นเทรนด์ที่กำลังมา
อืม
ก็มีอะไรอีกไหมแต่ละคน
แล้วก็มีชุดหนาวด้วยชุดเซต
เออหน้า
เอออยู่อยู่
หนาว
หนาว
อยู่อยู่ๆลงไปหนาวงง
ชุด ชุดขาวดำ
ชุด
ขาว
สวยมาก
ขาวชุด
ซึ่งใครผมยาวเอ่ย
เรีย
รีวิวจริง
ริว
เจน
อืมรถ
จีน
เออเป็นครั้งแรกที่เราเห็น
จริง ๆรอ ใช่รอเห็นน้องผมยาวมานานแล้ว
ยาว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นผมยาวแบบมัด
เขาเป็น
มา
มัดแบบกันกันเลยอ่ะ
ผมมาโอ้ hairpiece hairpiece
นางหาม้า
เออนางกัน
ใช่
ผมยาว
เลย
แล้วเราชอบไง
แบบแซงว่า
แซงว่าใช่ผมยาว
แสดงว่า
แซง
แซง
แสดง
ว่าผม
ว่าแซงว่า
ว่า
แซงว่ายาว
ยาว เออ อืม
เราได้เห็นแบบอีกมุมหนึ่งของริวจิน
อืม
ที่แบบว่าแต่งหน้าหวาน
เออเออ
ผมยาวหรือว่าแบบแต่งแบบแพรกุ้งที่แบบออกแนวแบบว่า girlish มากขึ้น
ใช่เพราะปกติน้องจะแบบเป็นคนเท่ๆ
เออแบบเป็นคนแบบ
เป็นบอย
อืม แล้วผมบลอนด์นะโคตรสวยเลยเข้ากับน้องมากเลย
จริง
อืม
ก็ถ้าอย่างนั้นวันนี้อ่าสำหรับใครที่เพิ่งเคยมาดูจองซิสอย่าลืมกด subscribe ให้เรา แล้วก็สามารถไปดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราในช่องได้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้จองซิสขอลาไปก่อน ขอบคุณที่มารับชมจ้า บ๊ายบาย
อันยอง
안녕